อ่ะ
เดี๋ยวจะต่อยให้เด็กมันดูหน่อยต่อยหมัดต่อยยังไง หนึ่งสองได้ยัง
ดูกันต่อนะครับ ชาตินั่น สจจอย นี่ก็เป็นพี่หลองนะครับไม่ FC เขาบอกอยากดูพี่หลองถอดเสื้อต่อยหมัดหน่อย
อีก2 เดือน
2 เดือนลดพุงก่อนนะครับพี่หลองบอกลดพุงก่อนนะครับเป็นช่วงเย็นนะครับ ที่ค่ายพีเคนะครับ เบิกบานหรือว่าเพชรทองหล่อ นี่ก็มา ซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเค วันนี้ วันจันทร์นะ บรรยากาศก็จะคึกคักหน่อยนะครับ นักมวยก็เยอะ นักเรียนก็เยอะนะครับที่ค่ายพีเคเนี่ย ใครที่อยากจะมาเรียนมวย อยากจะมาออกกำลังกายนะครับ ก็ inbox เข้ามานะครับ ที่เพจค่ายมวยพีเคนะครับ ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับ นักมวยใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ คุณนะคุณนะ โอ้ยพี่หลองช่วงนี้ก็ฟิต อ่ะพี่ชาย
ครับ
สวัสดีครับ นิดนึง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 โอ้โหหน้าคุ้นๆนักมวยใหม่ไหมเนี่ยเรา
ครับนักมวยใหม่ครับ
นักมวยใหม่แต่หน้าเก่านะ
ครับ
พี่ว่า
นักมวยใหม่หน้าเก่าครับ
หน้าเก่านี่ก็เป็นพิชิตชัยนะครับ
ครับ ครับผม
พิชิตชัยอบต.กังกีนะโอ้โห หายไปไหนมา
อยู่บ้านครับ
แต่อยู่บ้าน
ใช่ครับ
คือพักอะไรใช่ไหมไม่ได้ชกมวยไม่ได้ขยับร่างกายเลยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่บ้านอยู่เลี้ยงลูกเลยครับ
เลี้ยงลูกอยู่กับครอบครัวเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วอยู่ไปกี่ปีเนี่ย
สองครับประมาณ2 ปี
ประมาณ2 ปี ทนกลิ่นสาบนวมไม่ไหว หรือว่าลูกพี่โทรตาม
<laughs> ลูกพี่โทรตามครับ
อ๋อลูกพี่โทรตามสิโทรตามเนาะ
ครับผม ครับ ลูกพี่โทรตามก็เลย
จะหมอกกับมือไว้ ยังหมอก
ลูกพี่โทรตามก็เลยได้มาครับ
ได้มา
ครับผม
อ้วนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะเนี่ย
ใช่ครับอ้วนครับ
น้ำ หนักขึ้นไปกี่โลใช่
10แล้วมั้งครับประมาณ10 โล
โอ้เกือบประมาณ 10 โลหรือว่าเกือบ10
ครับ ครับ
ไป
โลนะ
เข้าทาง
เกือบ10 โลครับ
เข้าทางใจเนี่ย
เข้าทางอาจารย์
เข้าทาง
ก่อนจะเข้าทางเราต้องเคาะสนิมก่อน
<laughs> ใช่ครับ
ขอเวลาเคาะสนิมก่อนเนาะ
ครับใช่ครับ
สักไฟสองไฟอะไรเงี้ยเนาะ
ครับผม
เราคิดว่า
ก็
มวยวันเนี่ยทางของเราเลยไหม3 ยกนวมเล็ก พันนิ้ว
ครับ ก็น่าสนุกนะครับ ครับเพราะว่านวมเล็กด้วย ต่อย3 ยกด้วย
คิดว่าพอไปได้เนาะ
ครับพอไปได้ครับครับผม
เรามันก็สไตล์นี้อยู่แล้วเตะขาต่อยหมัดอะเนาะ
ใช่ครับ
เข้าทางเข้าทาง
เอาฝากแฟนคลับ FC ขอกำลังใจพิชิตชัยหน่อย
ครับผม กลับมาครั้งนี้ก็หวังว่า คงจะทำให้ดีกว่าที่ผ่านมาครับผม
ครับผม
คงจะได้อย่างน้อยก็ เกือบได้แชมป์ครับ
ครับ
ความหวังครับผมแต่ว่าต้องดูสภาพก่อน
อย่างน้อยก็มีความหวังนะ ครับ
ครับผม ครับก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับ
สู้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะดีครับอาจารย์ มุมมองของอาจารย์เนี่ยการกลับมาของพิชิตชัยเนี่ยอาจารย์ชูธงมองว่าไงบ้างครับ
นี่ก็กลับมาถูกทางแล้วก็ผมว่ามันไปได้เพราะมวยสามยกเนี่ยเข้าทางของพิชิตชัยเพราะพิชิตชัยเนี่ยหมัดคมหมัดแรง หมัดเป็นหมัดไม่มวยไม่หนักแต่คม
ครับ
คือใส่โต้คือต่อยแม่นเขาจุดเข้าจุดโฟกัสเนี่ยมันจะลงง่าย
คือต่อยแม่นต่อยเข้าจุดอะเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
แล้วมันนวมมันเล็กเนี่ยเข้าทางของ พิชิตชัยเลย
ครับ
คือกลับมานี่คือมีโอกาสเยอะ
นะอาจารย์เนาะ
มีโอกาส
ผมก็ว่ามีโอกาสเลยแล้วนวมเล็กด้วย
แล้วนวมเล็กอย่างนี้
โอ้โห
ขนาดนวมไม่ใหญ่เคาะยังชัดเลยแล้วนวมเล็กนี่ไม่ชัดไม่รู้เลย
เนอะขนาดที่ใส่นวมใหญ่สมัยก่อนที่ยังไม่มีวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ย
เพราะพิชิตชัยเนี่ยเขามีทั้งงัดทั้งฮุกทั้งมีทุกอย่างมีขาอีกเข้าทาง
นะ ขนาดดูทองพูนดิทองพูนก็ยังแบบว่า
ทองพูนถ้าไปต่อยมวยไทยแบบนั้นก็ป่านนี้ก็นู่นจะเข้าป่าแต่มั่งโดนมดดำโดนแย่หมดแล้วเขาจะกรอบแล้ว
ไม่ ครับ แล้ว มาเจอวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยโอ้โห
คนเราก็ถือว่าโอกาสดวงมาแล้วโอกาสมีแล้วก็ต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
ก็เรียกมวยแบบนี้มาเจอกัน
เนาะ
ถ้าไปเอามวยฝีมือไปมันก็โดนเขาน็อกอีกไม่โดนเขาน็อกก็ มันก็แย่
ถ้าเป็นมวยฝีมือนี่ก็ต้องฝีมือจัดเลยนะอาจารย์ต้องแบบพวกจัดๆเลยนะ
มวยฝีมือต้องฝีมือต้องแบบว่าต้องหลบหลีกให้พ้นไม่เฉพาะก็อีกอย่างมันต้องหนีไม่ได้มันต้องแบบว่า
ครับ
ต้องบล็อกให้เป็นบล็อกเป็นสวนเป็นอะไรเป็นฟันเป็นฟันศอกเป็นบล็อกเป็นไม่ใช่ว่าพอเขามาบล็อกไม่เป็นก็เลิกจบ
ครับ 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 ครับจบลิเกเลิก
ลิเกเลิก
<laughs> แต่ตรง
เอาก็ได้ดีพอช่วงจะเอาเขาจ้องจะเอาเขาเขาเอามาทีเดียวเลิกไงเนาะ
ครับนี่ก็เป็นอาจารย์ชูธงศิลปากรนะครับสมัยก่อนนี่อาจารย์ก็ทำพิชิตชัยโอ้โหไม่รู้กี่ไฟนะอาจารย์
วิชิตชัยนี่พวกไอ้เหยินไอ้นั่นไอ้เหยินน่ะ ไอ้
พิชิตชัยแล้วก็ไอ้สุยันเล็กพวกเนี้ยนะ
สุริยันเล็กเนี่ยทำมาถามมันดูแล้วว่าใคร
อืม
มันต่อยนี่มันทำมันทั้งคู่มันชนะตลอด
ครับ
จาก30,000เมื่อก่อนนี่ทำมันเกือบแสนเลย
ค่าตัวเนาะอาจารย์เนาะค่าตัวขึ้นไป 8-9 หมื่นนะ
ก่อนที่จะไปกับพีเคเนี่ยก่อนจะไปบ้านเนี่ยผมทำมันอยู่
พิชิตชัยเนี่ย ค่าพิชิตชัยค่าตัวสูงสุดน่าจะถึง100,000นะผมจำได้
พิชิตชัยนี่ผมทำหลายไฟน็อกมั่งน็อก
ครับในศึกในสายวันทรงชัยนี่โห
ถึง แล้วตอนทำไอ้
น็อกเป็นว่าเล่นครับ
ผมเรียกมันไอ้ควายสุริยันถามมันดูได้ผมตกกับกูร้อนนะมือตก
สุยันเล็กอาจารย์
เรียกไอ้ควายมือตกตบแล้วโบ้นี่ก็ไม่ชักกลับ ไอ้หมัดเพี้ยงควายมันเนี่ย
สมัดเปี้ยงควายนะครับสำหรับ
อย่าให้โดนนะโดนหัวปัก
ครับ นี่ก็เป็นมุมมองของอาจารย์ชูธงนะครับ
แล้วเสริมเตะขาให้มันหน่อยเมื่อก่อนมันก็แบกกระหมัด มันยังมีลูกเสริมถ้ามันอยู่ก็เสริมให้มันพอไปแล้วมันก็จะเสริมแล้วง้างตั้งกับบ้านอีกแล้ว
ครับ <laughs> โอเคครับอาจารย์
อย่าให้โดนนะโอเค
ครับขอบคุณครับนี่ก็เป็น อาจารย์ชูธงศิลปากรนะครับสมัยก่อนนี่ก็แกก็คือยอดมวยอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับอาจารย์ชูธง ครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube พันเอกพันโทPK Channel ด้วยนะครับ